ชาวราศีกันทุกท่านช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นในช่วงนี้ถือว่าจะมีโชคมีลาภ เข้ามาเกยตัวของท่านชีวิตของท่านในช่วงนี้ท่านจะติดต่ออะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านทางนั้นชีวิตของท่านนั้นจะอยู่ในช่องทางที่ดีท่านจะหาเงินหาทองได้ง่าย กว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะหยิบจับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอชาวราศีกันนั้น ในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นก็ไม่มีงานทำบางคนก็ว่างงาน จะไปสมัครงานอะไรก็ไม่มีใครเขารับในช่วงนั้นถือว่าลำบากอย่างมากๆจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการงานไปสมัครงานก็ถือว่าไม่มีใครช่วยไม่มีใครให้ความเอ็นดูก็จึงว่างงานมาเป็นเดือนๆในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นหยิบจับอะไรทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ บางทีไม่มีพอที่เรียกว่าจะใช้อะไรก็ไม่พอใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นแม้กระทั่งเพื่อนฝูงบางคนก็หลบหน้า กลัวเราจะขอยืมเงินบางคนก็ตีตัวออกห่างเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาในช่วงของเดือนที่แล้วของชาวราศีกันนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไรผิดกับในช่วงต่อไปนี้ในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านนั้นจะกลับฟื้นคืนดีเนื่องด้วยมีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนมีนา นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีน จึงทำให้ชาวราศีกันนั้น มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินช่วงนี้การทำมาหากินของท่านจะมีความก้าวหน้า จะนำพาครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองท่านจะเป็นผู้นำที่ดีมีคนนับหน้าถือตาท่านอีกในช่วงนี้ ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นท่านจะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งพูดอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อฟังจะมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่เสมอการเจรจา อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะไม่มีปัญหาทางนั้นการงานที่ท่านทำนั้นจะมีจุดเด่นมีคนนิยมยกย่อง ในช่วงนี้รวมถึงท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วย จะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านจะทำอะไรก็ จะมีความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อการงานในช่วงนี้ท่านใดที่เคยว่างงานอยู่ไม่มีงานทำท่านก็จะมีงานในช่วงนี้ท่านไปสมัครงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานรัฐหรือว่างาน เอกชนก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านทำได้ท่านจะมีโชคมีลาภท่านจะได้ทำงานที่มีความโดดเด่นและมีความที่ภูมิภูมิใจทำแล้วงานของท่านนั้นจะทำให้ตัวท่านมีชื่อเสียงโด่งดังได้ในช่วงต่อไปถือว่าในเรื่องของการงานของท่านนั้น ต่อไปนี้จะไม่เดือดร้อนท่านจะมีงานทำอยู่เสมอชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนอีกต่างในเรื่องของการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายหรือจะลงทุนเป็นในหน้าจัดหาจัดซื้อในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จบางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งและอาจจะมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการจะมีเจ้านายรักและจะมีการที่โชคดีได้ขยับขยายกิจการในเรื่องของการงานให้ก้าวหน้าไปอีกท่านจะมีลูกน้องและจะมีบริวารรับใช้ท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีกันจะประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอในเรื่องของการรับจ้างอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านชอบในด้านรับจ้างก่อสร้างหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จงานก็จะมารอท่านอีกมากมายชาวราศีกันนั้นท่านเป็นคนที่โชคดีชอบลุยงานงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนั้นบางคนออกไปทำนอกสถานที่ก็มีโชคมีลาภบางคนก็ไปเจองานที่ดีกว่าที่เดิมท่านทำแล้วจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำมีคนให้เกียรติท่านมีคนยกย่องท่านในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็ถือว่าดีชาวราศีกันนั้นในช่วงของเดือนเมษายนก่อนถึงสงกรานต์นี้การเงินของท่านนั้นก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นเรียกว่าท่านไม่เดือดร้อนอยากได้อะไรในช่วงนี้ย่อมจะได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของแพง ก็สามารถซื้อได้จัดหาได้เพราะว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสายท่านเคยลงทุนอะไร กับใครเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีเงินผลและมีเงินกำไรปันผลเข้ามาหาท่านดวงชะตาของท่านนั้น จะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นถือว่าชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ก็นับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงของวันที่สิบสี่ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีน ในช่วงของวันที่สิบสี่นี้นั้นจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น การลงทุนอะไรก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะมีความสำเร็จลงทุนไปแล้วท่านจะมีกำไรกำไรได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกในช่วงนี้การลงทุนจะเหมาะอย่างมากๆไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายหรือการก่อสร้างหรือว่าจะไปลงทุนเกี่ยวกับเกษตรกร ทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะกับการลงทุนทั้งนั้นเงินทองนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นได้บางคนนั้นได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ถือว่าเงินทองก็หลั่งไหลเข้ามาโชคลาภก็มีอยู่ในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในเรื่องของอารมณ์หรือว่าในเรื่องของจิตใจอย่าใจร้อนทำอะไรอย่าอารมณ์แรงทำอะไรก็ค่อยๆพิถีพิถันค่อยๆคิดค่อยๆพูดค่อยๆจาทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคน หรือว่าทำงานเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนค่อยๆทำแล้วงานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีคนยกย่องผลงานของท่านนั้นจะดีบางคนนั้นเป็นเซลล์ขายของหรือว่าซื้อของอันนี้ท่านก็จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานของท่านที่ทำนั้นก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามามีคนนับหน้าถือตาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีกันนั้น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินการทองถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้การงานการเงินก็ถือว่าดีโชคลาภก็ มีมาอยู่ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคหรือว่าท่านจะลองหาเลขอันนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนหาใกล้ๆตัวก็ได้อาทิเช่นอายุของเราหรืออายุของคนที่อยู่ในบ้านที่อายุมากอันนี้ก็ลองให้ท่านลองเอาไปพิจารณาหรือว่าลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายท่านอาจจะมีโชคมีลาภได้ ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของทะเบียนรถทะเบียนบ้านอีกเช่นเดียวกันอันนี้ให้ท่านลองดูได้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะมีเกิดขึ้น ในระยะของวันที่สิบหกของเดือนมีนาคมนี้จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีกุมนี้ราศีกันนั้นจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนอีกมากมายรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีกันนั้น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าการงานและสิ่งแวดล้อมบางทีในช่วงนี้เราคาดหวังอะไรหรือว่าเราจะทำอะไรอาจจะไม่ได้ดังใจที่เราต้องการหรือว่าที่เรานึกคิดไว้การงานบางทีอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกหรือว่าเราจับจองสิ่งของอะไรไว้อาจจะมีการยกเลิกหรือว่ามีการยกเว้นอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกในเรื่องของการเราจะซื้อหรือว่าเราจะขายอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีนั้นก็ถือว่ายังไม่แน่ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างก็ดีในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดนี้นั้นดวงของชาวราศีกันนั้นก็จะมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจดีคนที่ยังเป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนเมษายนหรือว่าเทศกาลกรุดเทศกาลเทศกาลในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภจะเจอเนื้อคู่อีกในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นมาอีกครั้งในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดี จะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆการงานนั้นก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาสองอย่างนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านชาวราศีกันนั้นสรุปโดยภาพรวมแล้วในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับที่ท่านต้องระวังตามที่เราได้บอกไปแล้วการทำนายดูดวงนี้ก็เพื่อเป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อความสว่างไสวเกิดขึ้นเรารับรู้แล้วสิ่งไหนดีเราก็ปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นไว้การฟังนั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการอีกด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงไหนก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านต้องการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี